จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งวาวครึ่งดวง
ดีใจนะคะดีใจที่แบบว่ายังมีน้องๆหรือว่าพี่ๆที่แบบว่าอยากจะเป็นเงาเสียงของเราแล้วก็ดีใจกับตัวเองด้วยที่ว่า
อืม
เป็นนักร้องมาเกือบ20 ปีนะคะก็ยังคงมีคน
แก่แล้วเหรอ
ให้ พี่บางคนอาจจะมองว่าหนูแก่จริงๆก็หนูทำเพลงตอนอายุยังน้อย
20 ปี <chuckles> 20 ปีนะ <chuckles> อ
เวลาคนเจือหนูเขาจะบอกว่าเฮ้ยคิดว่าแก่
ม
พอเจอตัวจริงแก่แก่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ไม่ใช่เขาบอกว่าตัวจริงดูแบบว่าดูเด็กกว่าที่คิดนะเพราะหนูได้ทำเพลงตอนเด็กนะคะแล้วก็ได้มาเห็นน้องๆในวันนี้เด็กๆทุกคนก็ยังเรียกพี่อยู่โอ้หญิงก็ชื่นใจหน่อยเพราะปกติไปงานเดี๋ยวนี้เริ่มเรียกเจแล้วนะคะ
ใช่
ปล่อยความคิดถึงปลิวไปในอากาศ
ชื่อนางสาวชนนาถพาเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อปาล์มค่ะ อายุ 26 ปีค่ะ มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้เป็นคุณครูสอนร้องเพลงค่ะ ที่หนูมาเป็นคุณครูสอนร้องเพลงได้นะคะ เพราะว่าหนูร้องเพลงประกวดมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ร้องเพลงเป็นอาชีพด้วย เข้ามหาวิทยาลัยค่ะ หนูก็ได้เรียนร้องเพลงนะคะ เป็นเอกร้องไทยเดิมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆ ก็เลยมาเป็นครูสอนร้องเพลงเลยค่ะ ตอนนี้
ล่องลอยผ่านไปถึงเธอ
ตั้งแต่เด็กๆ ที่หนูจำความได้นี่น่าจะประมาณประถมปลายๆนะคะ ก็ได้ยินเพลงพี่หญิงแล้ว แล้วก็ได้ใช้เพลงพี่หญิงนะคะ ในการร้องเพลงแบบร้องงานตามงานต่างๆนะคะ ก็ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ยังไม่มีใครบอกว่าหนูเหมือน แต่หนูคิดว่าหนูเหมือนเอง การขึ้นของเขาในการปิดคำการออกคำแต่ละอย่าง แล้วก็ผ่อนของเขาแรงเขาแค่ไหนเขาใช้เฮดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาใช้เสียงมิกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือฟังหมดเลยว่าคำไหนเขาผสมเทคนิคอะไรไปบ้างเงี้ยค่ะ
กรุ่นกลิ่นบุงา พัดมาด้วยรักจากใจ เพียงหวังให้ถึงใคร คนที่รอคนนั้น
น้องปาล์มนะคะคนแรกเลยเป็นครูสอนร้องเพลงคนนี้เนี่ยเรื่องการร้องเพลงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โหเสียงนี่ใส
อืม อืม ใช่
แจ๋วชัดเจนกังวานดีมาก
ใช่พี่ก็นั่งฟังอยู่
แม้จะเนิ่นนานยังรักเธอ ตราบนานอาสงไขยเวลา
ที่หนูตัดสินใจมาวันนี้นะคะ เพราะว่าหนูได้มีการอัดเสียงตัวเอง แล้วก็ลองฟังเสียงตัวเองดูแล้ว อุ๊ยทำไมเราคล้ายจัง <laughs> แต่ว่าไม่มีใครบอกเราบอกเอง แล้วมีจังหวะที่เขาเปิดรับสมัครของพี่หญิงพอดีหนูก็เลยอยากมาลองดูค่ะว่าหนูจะเหมือนพี่หญิงได้มากแค่ไหนค่ะ
ส่งความคิดถึง ปลิวไปใน อากาศ
สวัสดีค่ะ ชื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงมนทิชาทัศนเกตนะคะ ชื่อเล่นชื่อเดือนค่ะ มาจากจังหวัดนครปฐม ตอนนี้เป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนเตาอิฐอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ ตอนนี้สอนวิชาพละศึกษาแล้วก็คอมพิวเตอร์ นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6
คิดถึงใจจะขาด เธออาจไม่เข้าใจ
ชอบเริ่มแบบชอบฟังเพลงพี่หญิงอะตั้งแต่อัลบั้มน่าจะเป็นอัลบั้มที่2คือไม่มีเธอจะบอกรักใคร เพราะว่าพี่หญิงอะเขาจะร้องเพลงแบบว่า อารมณ์เขาได้มากแล้วหนูเป็นคนชอบฟังเพลง แบบ พอฟังเพลงเราก็ชอบตามเนาะอารมณ์ตามอย่างเงี้ยพอฟังมันก็ผ่อนคลายเพลงพี่หญิงเนี่ยเคยมีรายการหนึ่งนะคะที่เคยไปประกวดแล้วก็เลือกเพลงพี่หญิงอะร้องทุกเพลงเลยก็มีน้องมีครูก็บอกก็คล้ายก็เหมือนแหละแต่เหมือนขนาดไหนเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเหมือนขนาดไหน
แค่อยากให้รู้ ไม่ได้ต้องการสิ่งใด ถ้าไม่ต้องคืนใจ ถ้าเธอไม่ต้องการ
คนที่สองนะคะน้องเดือนเป็นครูพละไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าพลังปอดได้ดีมากเลยเพราะว่าเป็นการออกกำลังกาย
เออใช่เสียงเหมือนน้องหญิงเหมือนกัน
โอ้โหคนนี้นี่แบบว่าติดแหบนิดนึงนุ่มลึก
อืม อืม ใช่อันนี้ก็เสียงดีนะ
ร้อง โอ้โหร้องเพลงนี่บาดไปเลยนะพี่
เออ
ตราบนานอาสงไขยเวลา
อยากมาร้องเพลงให้พี่หญิงฟังด้วยแล้วก็อีกใจหนึ่งนะเอาจริงๆนะหนูอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นหนูก็อยากจะเข้าไปในตู้แล้วอยากจะมีโมเมนต์แบบว่า มันโคร่งมาหนูว่า <laughs> หนูก็คือแบบก็อยากรู้เนาะบางทีเราก็แบบหนูอาจจะคิดต่างก็อยากได้ด้วยอยากโดนด้วยอ่ะสองอย่างก็คือเหมือนแบบ50-50
จันทร์คลืนแคลงว่าเพลงมีเพียงครึ่งใบ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยลพัฒน์แก้วกันเนตรชื่อเล่นชื่อหนูนาค่ะ มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตอนนี้หนูนาก็เป็นนักวิชาการศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ นักวิชาการศึกษานะคะก็จะมีหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษาค่ะ อย่างตัวหนูนะคะก็คือจะทำงานเกี่ยวกับด้านหลักสูตรค่ะของมเกษตรศาสตร์ค่ะ
คอยรักที่จะเติมเต็มในสวง โอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมานานนาน
พี่หญิงนี่คือหนูร้องมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่เขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตา ตอนนั้นคือชอบมากค่ะ ตอนนั้นที่พี่หญิงออกเพลงมาสำหรับหนูก็คือมันเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันแตกต่างจากลูกทุ่งพุ่มพวงหรือแคทยาที่เราเคยได้ยินกันค่ะ คืออาจจะด้วยถูกใจเสียงด้วยค่ะ เพราะพี่หญิงเป็นคนที่เสียงเพราะมากค่ะ ฟังครั้งแรกมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันเพลงนี้มันเพราะจัง
จันเอ้ยจันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
แล้วหนูนาเป็นไงหนูนา
หนูนาเหรอคะคนนี้นี่เหมือนหญิงในยุคแรก
นั่นเห็นไหม
ปล่อยผมเหมือนแต่งตัวเหมือนใส่โคเซ็ตเหมือนกันด้วยและที่สำคัญนะคะสวยเหมือนกันด้วยว้าย
อิจฉา
เอาอิจฉาจะอิจฉาหนูทำไมความสวยอ่ะ
อิจฉาสิบอกว่าสวยเหมือนกันไงอิจฉาไง
โอ้
ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง
จริงๆอะค่ะตั้งใจแบบว่าพอรู้ว่ามีเงาเสียงพี่หญิงอะค่ะอยากมาด้วยความที่แบบชื่นชอบคือผลนะคะก็คือแล้วแต่ท่านคณะกรรมการค่ะวันนี้อยากมาร้องเพลงของพี่หญิงให้มีความสุขที่สุดค่ะ
นานๆทีนะคะหญิงจะมีโอกาสได้มานะคะกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะว่าจะมีเงาเสียงหญิงที่เหมือนหญิงสักแค่ไหนนะคะตามไปดูกันได้เลยนะคะที่รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านช่อง
36อย่าพลาดชม
PPTV จ้า
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวันนั้น วันที่ใจ เต็ม ดวง